ตำนานแห่งการสร้างสรรค์ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากอังกฤษตรางู 120 ปีแห่งคุณธรรมนำธุรกิจ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย
ทางช่องประตูในช่องหน้าต่าง ทางนี้นะถ้าทำไม่ดีพระอาจารย์จะไม่เป็นตัวแทน
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าได้บุญไปเยอะมาก อิ่มบุญ ดีใจที่ได้มาคุณยายใจดีครับ มาที่นี่ผมได้สติเยอะมาก อยากจะมาอีกหลาย ๆ ครั้งครับ มีความสุขด้วยครับ
ได้ ตั้งสมาธิแล้วก็ได้สติ คุณยายก็ใจดีกับเด็กๆ แล้วก็ไม่ดุ อาหารก็อร่อย ก็ได้ทำกิจกรรมมากมาย คิดถึงพ่อแม่มาก คิดถึงพ่อแม่หน่อยนึงค่ะ แล้วก็อาหารที่นี่อร่อยมาก หนูมีสติและสมาธิมากขึ้น
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านเคยบอกไว้ แล้วก็สืบต่อเป็นศาสนาพุทธต่อไป พระพุทธเจ้า ท่านได้ทำอะไรมากมายตรัสรู้ด้วยตนเองตรัสรู้ชอบ แล้วก็ใช้ได้ผลจริง เพียงแต่ว่า เราทำให้ถูกก็จะได้รู้ผลนั้นที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเข้าค่ายครั้งนี้ รู้จักการสวดมนต์อะไรใหม่ๆเยอะแยะ จากคุณยาย และพระอาจารย์ และ พี่เลี้ยงมากมาย หนูอยากมาเข้าค่ายครั้งนี้อีกหลายๆครั้งค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กน้อยใฝ่ฝัน ถึงวันนั้น แสงธรรมคอยส่องทางเติบโตมาด้วยความรัก
มีความรู้สึกอย่างไรกับหลักสูตรนี้ สมัยก่อนที่ผมจะมาเป็นพี่เลี้ยง ผมเคยเข้ามาในหลักสูตรเซนลุกจีเนียส และรู้สึกว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ดีมาก ผู้เข้าอบรมนั้นมีตั้งแต่เด็กเล็กๆ ป.1 ป.2 ป.3 อาจจะมีซนบ้างเล่นบ้าง แต่พอตักเตือนก็จะเชื่อฟังและทำตาม
ก็มีความรู้สึกดีที่เห็นเยาวชนไทยหันหน้ามาสนใจพระศาสนาเพื่อจะได้ห่างไกลยาเสพติดครับมาอยู่รวมกันหลายๆคนก็รู้สึกว่าเด็กทุกคนน่ารักแล้วก็รู้สึกเอ็นดูเด็กทุกคนน่ารักมากครับ
มีความรู้สึกดีและชอบ เพราะผมนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และในการเรียน ก็อยากให้น้องมา น้องจะได้ฝึกสมาธิ สติ ได้รู้กฎแห่งกรรม
ครับ ก็ดูแลในการภารกิจของน้องๆในแต่ละเช้า ทุกเช้าทุกเย็นนะครับในการรับประทานอาหาร ครับ ก็รู้สึก เด็กก็ดีครับมีความรู้สึกว่าการอบรมในครั้งนี้อบรมแล้วรู้สึกว่าเด็ก มีความเรียบร้อยดีขึ้นมากครับ
สร้างเมืองธรรมเมืองไทยให้ยิ่งใหญ่เมืองแห่งธรรม
เข้ามาแล้ว ได้อะไร กลับไปจากค่ายธรรมะเยาวชนหนึ่งละ ได้สอนลูกเข้าวัด สองได้หัดลูกสวดมนต์ สามได้ฝึกฝน ภาวนา สี่ได้ชักนำพาให้ทำดี หลักสูตรธรรมะ สำหรับค่าย เยาวชน เซนลุก จีเนียสนี้ก็คือเป็นหลักสูตรกระบวนการอบรมธรรมะ5 ส สอที่1ก็คือสนุก สอที่2ก็คือสงบ สอที่3ก็คือสาระ สอที่4คือ สำนึกสอที่5ก็คือ สร้างสรรค์ อาตมาเชื่อว่า คนดีเพียงแค่หนึ่งคน จะสร้างสังคมให้ดีงาม เพราะฉะนั้นได้มาอบรมค่ายเยาวชนแห่งนี้นั้น จึงเชื่อว่าเป็นสถานที่หนึ่งซึ่งได้สร้างความคนดี ให้ กับสังคมได้เพราะฉะนั้นจึง ขออนุโมทนาอีกกับผู้ปกครองที่ให้ นำลูกหลานได้นำลูกหลานนั้นได้มาอบรมที่นี่
เธอ เหนื่อยบ้างไหมอยากถาม
บริษัทนะอยากจะเห็นเยาวชนไทยมีธรรมะในใจ เป็นผู้มีสติ รู้จักใช้ปัญญา อดทนนะคะ ก็รู้ให้อภัยแล้วก็ รู้กตัญญูจะได้เป็นคนดีของครอบครัว เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของประเทศชาติ เมื่อเติบโตขึ้นนะคะ ก็จะได้นำพาประเทศชาติให้ไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ในปี 2555 เป็นปีที่ ครบ 120 ปีของบริษัทนะคะ บริษัทก็จัดการเฉลิมฉลองในการที่ดำรง มาอยู่ได้ถึง 120 ปี ด้วยการใช้ คุณธรรมนำหน้าธุรกิจ การจัดอบรมเซนลุกจีเนียสนี้นะคะ เราจะจัดต่อไปนะคะ แล้วก็พัฒนาให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ
ธรรมสถานว่องวานิชนี่ก็เปิดอบรม สำหรับบุคคลทั่วไป ก็มีตั้งแต่เยาวชนนะคะตั้งอายุ 7 ขวบ ขึ้นไปจนถึงผู้สูงอายุนะคะตั้งแต่ 55 ปีถึง 75 ปีนะคะก็ มีหลักสูตรหลายๆหลักสูตรมีทั้งวิปัสสนากรรมฐานมีทั้งเจริญสติ พัฒนาจิต การปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็มีหลักสูตรใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือหลักสูตรธรรมบุตรที่ เปิดให้สำหรับเยาวชนก็เป็นการเสริม หลักสูตรเซนลุกจีเนียสของบริษัทอังกฤษตรางูเนี่ยนะคะซึ่งทำมาเป็นเวลากว่า10 กว่าปีแล้ว
โครงการเซนลุกจีเนียสเนี่ยเราเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่า บริษัทเนี่ยต้องการคืนกำไรให้กับสังคม แล้วก็ในส่วนของ ปรัชญาในการดำเนินงานธุรกิจเนี่ยที่ภายใต้คุณธรรมนำธุรกิจ บริษัทก็จัด กิจกรรมพัฒนาสติและสมาธิในการทำงานนะคะ โดยจัดให้กับพนักงานแล้วต่อมาเราก็จัดให้กับประชาชนลูกค้าทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นคอร์สทั้งเจริญสติ แล้วเราก็พัฒนามาเป็นคอร์สพลังธรรมชาตินะคะ จริงๆแล้วก็ยังมีเยาวชนที่น่าจะพัฒนาให้เป็นคนดีของสังคมได้ มีสติ มีสมาธินะคะ เท่านั้นยังไม่พอเราคิดว่าในเรื่องของ EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าจะ ได้รับการดูแลในช่วงแรกเนี่ยเราก็พัฒนาร่วมมือกับ กรมสุขภาพจิตนะคะ จัด หลักสูตรนี้ออกมานะคะ โดยนำ ในเรื่องของ EQ มาสอนให้เด็กด้วย
ลูกขาดความอบอุ่นขาดความรัก จากพ่อจากแม่ใช่ไหมแต่วันนี้อีกไม่กี่นาทีหรอกลูกนะเราจะได้กลับสู่อ้อมกอดอ้อมแขนของพ่อแม่ของ
เปลี่ยนแปลงทันทีเลยนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงค่อยๆเปลี่ยนนะคะ คือกลับไปเนี่ย จากเด็กที่เป็นคนแข็งกระด้าง แล้วก็ไม่มีเมตตาไม่ คือเหมือนตัวดิฉันเองอะสมัยเด็กๆก็ไม่เคยมีรายการอย่างนี้ เราก็จะทำไปตามนิสัยเด็ก แต่นี่เปลี่ยนไปเลยนะคะ รู้สึกว่าเราชื่นชมมากเลย ครั้งเดียวก็ได้ผลแล้วค่ะฮ่าฮ่า มันมีค่ามากนะคะ เพราะว่า เท่าที่มาฟังตอนวันสุดท้ายแต่เรามาก่อนเวลานะคะ รู้สึกว่าโอ้โหคิดสอนนี่ได้ยังไงนะ คิดเก่งจริงๆวิธีสอนเด็กเนี่ย มันเหมือนปูอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสอนได้เงียบเรียบร้อย มากเลยค่ะ
จนเติบโต พ่อ
ไม่ใช่พ่อแม่ไม่
ขอแรงพระธรรมทดแทนพระคุณ
แต่ถามว่าพ่อแม่ประสบความสำเร็จวันนี้จะเป็นโอกาสดีๆที่ลูกสาวของท่านที่
ให้บุญช่วยน้อมนำด้วยกายและหัวใจ ของ
เราก็รู้ว่าสื่อแต่ละสื่อสมัยนี้ มันไม่ได้ สอดแทรกพวกคติธรรมหรือ ศาสนาอะไรมากมายนะฮะคือเรื่องอย่างเงี้ยมันต้องปลูกฝังอย่างผมสมัยเด็กๆเนี่ยโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับคราวนี้ เราจะหาช่องทางไหนที่ให้ เด็กๆหรือน้องๆเนี่ยลูกเราเนี่ยได้ศึกษา พูดง่ายๆคือแฝงแนวคิดการทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็เลยได้รู้ว่า บริษัทตางูเนี่ยมีกิจกรรมตรงนี้ก็เลย นำเขาเข้ามาเพื่อที่ให้เขาซึมซับแล้วก็พูดง่ายๆคือได้อยู่กับเพื่อนๆหลังจากที่ลูกผมกลับไป มีความพัฒนาทางด้านสติปัญญาความนิ่งขึ้นผมมีความรู้สึกว่าโอเคตอนนี้หลักสูตรอาจจะดีขึ้นซึ่งผมก็เชื่อว่าอังกฤษตรางูเนี่ย คงได้ใช้ประสบการณ์ในการสั่งสอนหลายๆรุ่นมาแล้วแล้วก็คงจะมีการพัฒนานะฮะคงจะไม่สามารถหาคำตอบมาช่วยเสริมได้ แต่คิดว่าแนวทางที่อังกฤษตรางูได้ทำอยู่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดีอยู่แล้วครับ
น้ำตาแม่หลั่งไหล มา
คือน้องตักเนี่ยจะเป็นเด็กที่สมาธิเขาสั้นนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือว่า เขาเรียนอยู่ในโรงเรียนที่เป็นคริสตศาสนา โอกาสที่จะได้มี การศึกษาในเรื่องพุทธศาสนาเนี่ยก็มีแต่ว่า อาจจะน้อย ค่ะ ก็เลยอยากจะให้เพิ่มเติมในส่วนนี้ถ้ามีโอกาสนะคะคุณพ่อคุณแม่คุยกันบอกว่า เออ รอรับโทรศัพท์เลยนะ ลูกคงอยู่ไม่ครบ ทุกวันแน่เลย จะต้องแบบพี่ก็ต้องบอกว่าให้มารับกลับอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า ดูจากโปรแกรมแล้วเป็นโปรแกรมที่ดีมาก เพราะว่า ได้ฝึกสมาธิได้สวดมนต์ได้ทำเดินจงกรมนะคะ แล้วก็ มีศิลปะสอนเด็ก ซึ่งมีสอดแทรกเรื่องของพุทธศาสนาด้วย แล้ว มันเป็นวิธีการกล่อมเกลาจิตใจเด็กที่ละเมียดละไมจริงๆค่ะ ซึ่งถ้าวัยเด็กขนาดนี้เนี่ยโปรแกรมที่จัดสรรมา ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ โชคดีมากเลยค่ะที่ลูกมีโอกาสได้เข้าร่วมครั้งนี้จริงๆ
ให้บุญช่วยน้อมนำด้วยกายและหัวใจ ถึงเวลานาทีที่รอคอย
120 ปี คุณธรรมนำธุรกิจ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย